จะได้ไม่ลืมเธอ ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราวรอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ของเรา เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราวรอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข5ดิวพงศธรสุพิญโย
ขอบคุณครับ
บันทึกของคนมีฝันนั่นเองนะครับคุณแฟรงค์หยิบผ้าให้น้องเขาหน่อยเร็ว
หยิบผ้าผมให้พี่เอกแล้วกัน
ได้นี่
ขอบคุณครับ
คุณแฟรงค์คุณเก็บด้วย
เก็บด้วยเก็บด้วย
นี่
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ย นี่แล้วผู้ชายนะเป็นคนแย่ง คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าผมภูมิใจมากนะครับว่า ดิวมาถึงขั้นนี้นะฮะแล้วก็เป็น2คนสุดท้ายนะครับ ผมภูมิใจมากเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ
ทำไมครับ
ผมต้องแสดงความภูมิใจครับ
ขอบคุณมากครับ
นะ เขาเล่นมุกเดิมๆได้ทุกปีนะ
และสิงโตจะรอดไหมไม่
ไม่รอด โอ้มีแผนเฮ้ยเมื่อกี้ผมได้
ผมภูมิใจจริงผมภูมิใจจริง
ภูมิใจจริงแล้วผมว่า
มันมากอ่ะ
ปลื้มใจแทนน้องด้วย
ใช่
กับเพลงเมื่อกี้กลัวความมืด
ไปกลัวทำไมความมืดพี่ไม่เห็นกลัวเลยที่ไหนมืดนะพี่ไปหมด
อ๋อนะฮะ
กลัวทำไม
ผมกลัวครับ กลัวว่ามืดแล้วจะไม่เห็นทุกๆคนครับ
อ๋อ
ที่สำคัญคือกลัวมืดแล้วเจอพี่เอกด้วยอย่างงี้
อ๋อ
กลัวเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะผ่านไปเรียบร้อย
ช่วงหน้าพี่ๆคงจะมีคำแนะนำดีๆมอบให้กับดิวนะฮะอดใจรอสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาฟังคำแนะนำจากพี่ๆทั้ง3ท่านใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวและสำหรับผู้ที่ส่ง SMS เข้ามาเพื่อขอรับบัตรเข้าชมการประกาศผลและคอนเสิร์ต The Star ในวันที่ 3 พฤษภาคมณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีทางรายการจะส่ง SMS และรหัสในการเข้าชมกลับไปเพื่อยืนยันว่าคุณได้รับบัตรเข้าชม 2 ที่นั่งโปรดเก็บ SMS และรหัสนี้ไว้ให้ดีเพื่อนำกลับมายืนยันและรับบัตรในวันที่
เพลงเมื่อกี้เพราะมากเลยเนอะดิวเนาะ นี่เพราะมากนะครับเอาละครับมินิคอนเสิร์ตนะฮะของดิวผ่านไปแล้วนะฮะ30
ใช่ครับ
นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่พี่วิ่ง3ท่านนะฮะจะมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับมินิคอนเสิร์ตของดิวนะครับ พี่เพชรครับเป็นไงครับ
ถามหายเหนื่อยยัง
หายแล้วครับ
นะมันก็นะทุกอย่างมันหมดละ สบายละตอนนี้ก็ เตรียมรับดาบ ดิว ดูมืออาชีพมากขึ้นนะครับแต่จากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันนี้จะดูมีความ มั่นใจแล้วก็ ไอ้เวลาถ้าขยับตัวที่เราเคยเห็นว่ามันดูแบบเฉยๆหรืออะไรเงี้ยนะ วันนี้มันเฉยแต่น่ารัก มันดูแบบโอเคอ่ะมันดูไปได้
ขอบคุณครับ
นะครับ การร้อยเรื่อง ของดิวเนี่ยคือและการพูดนำเข้าเนี่ยทำได้ดีใช้ได้เลยทีเดียวนะโดยเฉพาะเพลงที่2เนี่ยร้องได้อารมณ์จริงๆนะครับ แต่ว่า เพลงเร็วนะตกไปนิดนึงนะแรงคงกระโดดมากจนหอบซะ นะพอมาร้องกับจิ๋วเนี่ยตอนแรกๆก็นึกออกไหมคือเรายังไม่หายเหนื่อยแต่ว่าพอจิ๋วมาได้ร้องยาวๆปุ๊บเหมือนเราได้พัก หลังจากนั้นไปก็โอเคอาการดีขึ้น นะครับ แล้วก็เรื่องคารมเรื่องถ่ายภาพเนี่ยนะ ของแกมันเน่าจริงๆนะ แต่มัน work คือคนดูเขาชอบเขาจะแบบเขาคนดูก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การจบเนี่ยจบได้ซึ้งนะครับก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ดีแล้วก็สร้างความสุข ให้กับคนดูและพวกพี่ๆนะครับยินดีด้วยวันนี้
ขอบคุณครับ
พี่มาครับ
ฉันต้องขอบอกว่าดูดิวแล้ววันนี้อิ่มมากๆอิ่มมีความสุขที่สุดในโลก
ขอบคุณครับ
โอ้ย ร้องเพลงของพุ่มพวงก็เป็นสไตล์ของดิวเองน่ารักมากๆเลยไม่จำเป็นจะต้องแบบลูกทุ่งจ๋าถึงขนาดนั้นก็เป็นไปได้ จะบอกว่าตอนเพลงเร็วเสียงตกเสียงต่ำเสียงขึ้นเสียงอะไรไม่สนใจเต้นจิ๊บไปโอ้ยโอ้โอ้โอ้
ใจเย็นครับพี่มาครับ
โอ้ยมันน่ะเต้นสุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับคุณนะส่นุกมาก
ใช
โหยชอบมากๆเลยต้องขอบอกเลยนะคะว่า สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันมีความสุขได้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็วหรือว่าเป็นเพลงช้าค่ะแล้วก็ยิ่งร้องกับจิ๋วนะเอาอยู่จริงๆโอ้โหจิ๋วนี่ก็รู้ๆอยู่ว่าเสียงขนาดไหนต้องขอบอกเลยนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่ารูปถ่ายอะถ่ายรูปของดิฉันไปแล้วไม่ต้องไปรีทัชนะเพราะทำเอาไว้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะน้องขา อ้าวดูคอนเสิร์ตของดิวแล้วต้องขอบอกว่าฉันนึกว่าได้ดูเดอะสตาร์ไปแล้วนะเนี่ยโอ้
ขอบคุณครับ
ยยังกับมืออาชีพเลยขอให้โชคดี
ขอบคุณครับพี่มาครับ พี่โจบ้าง
ต้องให้ดิวรู้จักคำว่าจับใจรู้จักไหม คอนเสิร์ตคุณจับใจมากนะครับดีมากๆเปิด
ขอบคุณครับ
คุณภาพเสียงเอาไปเลยนะครับวันนี้พี่ไม่ติเรื่องการร้องเลยเพราะว่าโอ้โหขึ้นต้นมา เจ๋งมากๆนายแน่มากนะครับสิ่งหนึ่งที่พี่ชื่นชมนอกจากคุณจะได้เป็นดาวเนี่ยอาจจะเป็นดาววันพรุ่งนี้ด้วยนะหนึ่งเป็นครูก็ถ้าจะดีอธิบายเก่งดีสองน่าจะเป็นนักเขียนหนังสือเพราะเขียนแล้วน่าติดตามในไดอารี่ของคุณเนี่ยน่าเป็นบันทึกที่น่าสนุกสนานที่สุดและพี่ชอบมากๆขอชมเชยในการที่เริ่มด้วยการหัดร้องนักร้องบ้านนอกเนี่ยนี่เป็นรากเหง้าของเราเลยนะเพลงลูกทุ่งทุกคนควรจะฝึกไว้อันนี้สำคัญและพี่ดีใจที่คุณทำได้และทำได้ดีมากๆนะครับช่วงเพลงเร็วไม่มีที่ติแต่ร้านขายเหล้าอาจจะขายเหล้าไม่ได้เลยเพราะคนมันลุกมาเต้นกันหมดแทบจะไม่ได้กินเหล้ากันเลยอันนี้นะครับนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่แข่งยิ่งแพ้แสดงความรู้สึกบอกรักกับสาวก็ได้นะครับซึ่งพี่ดูชอบเดี๋ยวเหมือนดูเรื่อง Notting Hill นะครับบอกรักกับคนที่ตัวเองชอบอีกอย่างหนึ่งพี่ชอบตรงที่ดิวพยายามต่อสู้แล้วเหมือนกับพลาดหวังดิวคิดง่ายๆคนดูทั้งในประเทศนะครับทั้งในห้องส่งที่ดีแบบนี้รายการที่ดีแบบนี้จะไม่ต้อนรับคนดีๆอย่างดิวได้ยังไงครับ
ขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนมักจะพูดเสมอว่าดูยิ้มไอ้ดิวสิปากมันน่าเกลียดน่าเกลียด